ทุกคน ตอนนี้นุ้ยยังอยู่ที่เบลเยียมนะคะ เพราะว่านุ้ยมาก่อนครอบครัว หนึ่ง วันค่ะ เพราะว่าฉันตั้งใจจะมากินช็อกโกแลตแล้วก็วัฟเฟิลที่เบลเยียม ก่อนที่ทั้งครอบครัวนั้นจะตามมาเพื่อตั้งใจดื่มที่เบลเยียมค่ะ นุ้ยขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าการเที่ยวครั้งนี้จริงๆแล้วเป็นการเที่ยวของคุณพ่อสามีและน้องๆของเขานะคะ ซึ่งครอบครัวของคุณพ่อสามีเนี่ยมีแต่ผู้ชายจ้า นางก็จะนัดเที่ยวกันปีละสองครั้ง เพื่อเป็นการ hang out สไตล์พี่น้องจ้า แต่ด้วยวัยที่เติบโตขึ้นนะจ๊ะ การที่จะไปกันเฉพาะพี่น้องสี่ห้าคนนั้นเริ่มไม่ไหวแล้วจ้ะ ก็เริ่มมีการชักชวนลูกหลานนะจ๊ะ ให้มาเป็นเพื่อนจ้ะ ก็เป็นเพราะว่าวัยที่สูงขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ เริ่มดื่มไม่ได้ เริ่มดูแลตัวเองลำบาก ก็เลยต้องการให้ลูกต้องให้หลานมาเป็นเพื่อนนะจ๊ะ ลูกหลานก็จะได้ไกด์พาไปนู่นไปนี่นั่นได้ โดยที่ไม่ได้มีปัญหาจ้า การเที่ยวครั้งนี้ของกรุ๊ปทัวร์นี้อย่าคาดหวังนะจ๊ะว่าเราจะได้เห็นเมืองสวยๆงามๆเยอะแยะมากมาย เพราะวัตถุประสงค์หลักของการมาเที่ยวนั้นคือการมานั่งดื่มจะอยู่ เพิ่งเดินได้สักแป๊บกระหายแล้วจ้า เลยต้องนั่งดื่มกันหน่อยเนาะ
ทุกคนเดินมาในตรอกนะจ๊ะ เพื่อที่จะมาหาเบียร์กินจ้ะ <laughs> โอ้ยทุกคน เขาเจอเนี่ยไม่ได้ดูหรอกนะ หาแต่ร้านเบียร์กินจ้ะ
ฉันเลยแยกตัวมาหาของกินดีกว่าจ้า มาหาของกินที่ festival หน้าโรงแรมนุ้ยนะจ๊ะ เพราะฉันเดินผ่านร้านนี้สองรอบสามรอบนะจ๊ะอยู่คืออาหารเขาน่าทานมาก ด้วยความที่เบลเยียมเป็นประเทศที่ติดกับทะเลนะคะ นุ้ยก็เลยอยากจะลองทานอาหารซีฟู้ดที่นี่ดูจ้า
เธอกลิ่นหอมมาก <laughs> หอมแบบ ท้องร้อง แต่ว่าจะเอาขึ้นไปกินบนโรงแรมจะอยู่
ถึงแม้ว่าอีกชั่วโมงครึ่งเราจะไปทานข้าวเย็นกันนะจ๊ะ แต่ว่านุ้ยก็ต้องขอลองชิมก่อนจ้ะ เพราะไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่มีเวลาที่จะได้กินอาหารพื้นเมืองเลยค่ะ
โอ้ยเธอดู เธอดู น่ากินมาก น่ากินมาก ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าเนาะ เธอดู เธอดู โอ้ย อืม อืมไม่ค่อยเผ็ด เขาบอกว่าเผ็ดแต่จริงๆไม่เผ็ด อืม อืม เหมือนอาหารสเปนเลยชาซี Is it Spanish Isn't or English ไม่รู้แหละ เขาคงแถวๆนี้แหละแต่รสชาติใช้ได้จ้ะ กุ้งกรอบมาก อืม
การจราจรที่เบลเยียมนี่นะคะ นุ้ยมีความรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายมากจะอยู่ ฉันไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนไปหลังนะ อย่างที่เยอรมันเขาจะมีกฎที่แบบว่าให้ด้านขวาไปก่อนใช่ไหม แต่ที่เบลเยียมเนี่ยคือจักรยานถูกเสมอจ้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขับรถที่เบลเยียมต้องระวังจักรยานให้ดีจ้า ที่เบลเยียมการจราจรสับสนมาก โดยเฉพาะแยกนี้จ้า แต่ที่สับสนมากกว่าการจราจรนั้นก็คือครอบครัวผัวฉันจ้า นี่เป็นไงล่ะบ้านฉันมาเที่ยวเบลเยียมแต่ว่ามากินอาหารอิตาลีนะจ๊ะ เอาจริงๆนุ้ยก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าอะไรคืออาหารประจำชาติของเบลเยียมนอกจากเฟรนช์ฟรายแต่เขาบอกว่ามันจะมีอาหารชนิดหนึ่งที่เป็นหอยแมลงภู่อะแต่ฉันก็ตามหาร้านเหล่านั้นไม่เจอนะจ๊ะอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยอ้าวนี่แหละจ้าร้านอาหารอิตาลีที่หาได้ทั่วไปในเบลเยียมจ้าส่วนครอบครัวพ่อผัวฉันนะจ๊ะ <laughs> สำคัญคือมีเบียร์ดื่มจ้ะจบจ้ะ
ที่นี่มีตลาดด้วยจ้าเมื่อวันเมื่อวันสองวันก่อนไม่มีนะจ๊ะดูนี่จ้ะนี่ไอ้นี่ด้วยมามีลองชมด้วยจ้ะ นี่จ้า นี่แบบนี้ขายได้อยู่ <laughs> เออ แล้วนี่นะ สิบห้าถึงยี่สิบห้ายูโรจ้ะ เลือกเอาได้เลยจ้ะ นี่จ้ะอืม
สินค้าแบบนี้ที่เยอรมันก็มีนะคะ แต่ว่ามีไม่หลากหลายเท่าที่นี่ค่ะ ที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าหรือว่าเครื่องใช้แบบพวกผ้าปูโต๊ะ ผ้าคลุมโต๊ะอย่างเนี้ยมีเยอะมากเลยเธอ ก็เป็นการเปิดโลกของนุ้ยเหมือนกันนะคะว่าที่นี่เขาก็มีตลาดนัดเหมือนกันจ้า
เสือน้ำมันนะฉันอยู่ เสือน้ำมันอืม ผ้าปูโต๊ะ
นุ้ยไม่รู้นะคะว่าคนที่มาเดินตลาดเนี่ยเป็นคนเบลเยียมหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวแต่ที่แน่ๆคือทุกคนตื่นเช้ามากจ้า
โอ้ ส้มผักเนาะ แล้วเขา
เพราะว่าตอนนี้นะจ๊ะเป็นเวลา เก้าโมงครึ่งจ้า
โอ้นอยก็เปิด
ส่วนนี้เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ นี่ฉันบอกตรงๆเลยนะว่าฉันถึงขั้นกับตกใจค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้นะยังสามารถเดินในเมืองชิลๆใช่ไหม แต่วันนี้ด้วยความที่ว่าเป็นวันเสาร์นะเธอเนาะ โอ้โห นักท่องเที่ยวแห่มาจากไหนไม่รู้จะอยู่เต็มถนนจ้า แทบไม่มีอากาศหายใจว่าละเครียด <laughs> เครียดแล้วหาอะไรกินหน่อยดีกว่าค่ะ ฉันเห็นร้านวัฟเฟิลร้านนี้ดูท่าทางน่ากิน เมื่อวานนางก็ไม่เปิดนะจ๊ะ สงสัยนางเปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ ร้านนี้นะคะวัฟเฟิลเขามีหลายหน้ามากเลยค่ะ แต่นุ้ยกลัวว่านุ้ยจะกินไม่หมดนะจ๊ะ ฉันก็เลยเอาหน้าช็อกโกแลตธรรมดานี่แหละจ้ะ ปะลองชิมกัน
มันยังร้อนอยู่นะเธอ ฉันก็เลยจะชิมแบบนี้จ้ะ ชิมกันตอนนี้แหละ อยากรู้ว่าร้านนี้อร่อยไหม อือหือหอ อือหือ <laughs> แป้งแบบผงฟูเยอะมาก เธอดู อืม กัดไปอ่ะ แทบไม่มีความเป็นเนื้อแป้งเลยนะจ๊ะ อือหือ แบบคนก็มองกูกินอยู่เห็นกูกินก็อยากกินด้วยนะ มันกรอบเกินนะเธอ
สรุปก็คือว่าร้านนี้สำหรับนุ้ยไม่ผ่านจ้ะ เรามาดูโบสถ์กันดีกว่าจ้า นี่ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดโบสถ์ใหญ่ในบรุกเกอร์นะคะ ที่บรุกเกอร์นี่นะคะจะมีโบสถ์เยอะมากแบบเยอะมากๆเลย แล้วโบสถ์ใหญ่ๆแบบนี้นะจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดที่ด้วยกัน นี่ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดโบสถ์ใหญ่ค่ะ เข้ามาข้างในก็จะโอโถงโล่งสบายอย่างนี้แล้วเนาะ แต่เท่าที่นุ้ยสังเกตนะ นุ้ยเชื่อว่าคนบรูเกอร์หรือว่าเจ้าเมืองสมัยโบราณเนี่ยเขาชอบสะสมภาพวาดจ้ะ เพื่อนๆสังเกตดูได้เลยนะคะว่าเขาไม่ได้ตกแต่งในโบสถ์เนี่ยด้วยทองหยองเหมือนที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันหรือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่เขาจะตกแต่งโบสถ์แห่งนี้ด้วยรูปภาพจ้ะก็จะมีทั้งรูปภาพที่เป็นภาพวาดและก็เป็นพวกภาพปักภาพเหมือนพรมอะไรประมาณนี้เนาะ ชมโบสถ์เสร็จแล้วก็มาเจอกันที่จุดนัดพบคืออะไรจ๊ะ นั่งดื่มเบียร์รอจ้าอยู่ <laughs> บ้านฉันเอาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ ไม่พอนะจ๊ะ เสร็จจากจุดแรกนะคะ เราก็เดินทางมาที่จุดที่สองค่ะ ซึ่งเป็นร้านเบียร์ที่ขึ้นชื่อมาก เพราะว่าเขาเป็น Brauerei ก็คือเป็นร้านเบียร์ทำเองจ้าร้านนี้นะคะจะมี signature อยู่ที่ว่าร้านเขาจะอยู่ในเมืองส่วนที่ทำเบียร์ของเขานั้นจะห่างออกจากตัวร้านไปประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะคะ เขาก็จะต่อท่อจากที่ทำเบียร์ตรงมายังร้านขายเบียร์เพื่อจะได้นำเบียร์สดมาแจกจ่ายให้ลูกค้าได้ดื่มกันแบบนี้ละจ้า ถ้าท่อนี้แตกคือทุกคนไม่ได้มีอะไรดื่มนะจ๊ะ ส่วนตัวฉันนั้นก็ได้แต่ชิมเฟรนช์ฟรายทุกร้านที่ไปนั่งดื่มเบียร์จ้า
ที่นี่อร่อยจ้ะ
เมืองท่องเที่ยวก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เต็มทุกที่เต็มทุกร้านจ้า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมานั่งเรือชมเมืองค่ะ ก็ตกคนละ สิบห้า ยูโร ทัวร์ครั้งนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจ้า ใครอยากจะเข้าห้องน้ำห้องท่า อยากจะซื้อน้ำไว้กินบนเรือก็ซื้อได้นะจ๊ะ แต่ฉันจะบอกให้เลยว่าการนั่งบนเรือนั้นแป๊บเดียวจ้า แต่ที่นานนี้อาจจะเป็นคิวที่ต้องยืนรอนะจ๊ะ แต่นี่คืออะไรจ๊ะ ฉันเซอร์ไพรส์มาก ฉันตกใจมากเธอ สงสัยฉันมานั่งเวลาที่คนเขาไปหาข้าวเที่ยงกินกันจ้า <laughs> ไม่ต้องรอนานจ้ะยู
คือเมื่อเช้านี้นะทุกคนนะ คือแบบคนเยอะมาก ฉันก็นึกว่าแบบว่าจะต้องมานั่งรอนาน แต่ที่ไหนได้คือพอตกบ่ายมานะจ๊ะ คนก็จะน้อยแล้วจ้ะ และฉันจะบอกนะ ที่เบลเยียมเนี่ยนะเธอนะ คนประหลาดมากจ้ะ คนออกเช้าจะอยู่ สองทุ่มเนี่ย ร้านอาหารเริ่มปิดแล้วนะจ๊ะ ฉันจะบอกเลย เหมาะมาก เหมาะกับคนที่ชอบออกเช้าแล้วกลับบ้านเร็วจ้ะ เหมือนคลองแสนแสบบ้านเรานะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วคือ ชื่อคลองอะไรอะ Wie heißt dieser Kanal? โอเค <laughs> สักคลองหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> เวนิเซีย
ทุกคนเรือที่นี่มันลำเล็กมากเนาะถ้าเป็นคนเอเชียบ้านเราก็คงจะนั่งสบายๆอยู่หรอก แต่ว่าดูนี่จ้า <laughs> ฉันต้องเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนะจ๊ะ แล้วหลานฉันสูงสองเมตรอายุ น่าสงสารขานางมากอะที่เบลเยียมที่เขาขุดคลองไว้อย่างนี้นะจ๊ะ
เต็มมากเลย
ก็เพื่อการ
เต็มมาก
เดินทางนั่นเองนะจ๊ะ
เต็มมาก
เพราะว่าเบลเยียมนี่ถือว่าเป็นเมืองท่าจ้ะ ถ้าจะพูดกันว่าติดกับอังกฤษก็ไม่ได้ติดนะจ๊ะ เพราะว่ามีทะเลกั้น เขาก็เลยจะประมาณว่ารับสินค้าจากทะเลมาพอส่งสินค้าก็จะส่งทางเรืออะไรอย่างเนี้ย ก็เลยขุดคลองไว้ใช้ในการเดินทางและก็ขนส่งสินค้าจ้า
Der Turm hat dreihundertsechsundsechzig Stufen und siebenundvierzig Glocken mit einem Gesamtgewicht von hundertsiebenundzwanzig Tonnen.
เสร็จจากการนั่งเรือแล้วนะคะ นุ้ยก็ไปหาของหวานกินกันหน่อยละกันค่ะ ฉันก็กินวัฟเฟิลนะจ๊ะยู แล้วก็ต่อด้วยไปหาซื้อของฝากจากร้านช็อกโกแลตจ้า ที่เบลเยียมนี่นะจะขึ้นชื่อเรื่องช็อกโกแลตมากเลย คือถนนเส้นนี้นะจ๊ะขายช็อกโกแลตทั้งเส้นจ้า ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเอาร้านไหนเนาะ ก็เลยเดินเข้าสักร้านนี่นะจ๊ะ นุ้ยเดานะคะว่าราคาแล้วก็รสชาตินี่ก็จะคล้ายๆกันเนาะ เพราะว่าฉันสำรวจจากหน้าร้านมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเยอรมัน ราคาช็อกโกแลตที่นี่ก็จะค่อนข้างสูงกว่าค่ะ แต่นางก็มีรสชาติให้เลือกหลากหลายนะจ๊ะยู นี่ก็เป็นแบบชั่งกิโล เธอจะ mix เองของเธอก็ได้เนาะ ยังไงเขาก็ขายเป็นขีดอยู่แล้วจ้า ช็อกโกแลตที่นี่จะขายอยู่ที่ประมาณกิโลละนะจ๊ะ สี่สิบถึงแปดสิบ ยูโรจ้า
นี่นะทุกคนนะนี่ เราจะมาชิมช็อกโกแลตยี่ห้อนี้จ้ะคือ เขาบอกว่าช็อกโกแลตที่เบลเยียมนี่อร่อยใช่ไหมนุ้ยชิมวัฟเฟิลไปหลายอันแล้วแต่นุ้ยรู้สึกว่าเฉยๆอ่ะมันมันมันไม่ได้เจอร้านที่แบบ อาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ได้มั้งร้านทั่วไปนุ้ยว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เลิศเลอขนาดนั้นนี่ฉันชิมนี่ดีกว่าจ้ะ ขายเป็นขีดจะอยู่ หักสิ โอ้โหหักลำบากหักลำบากนี่ เดี๋ยวฉันจะลองชิมดูนะว่าอร่อยเหมือนที่เยอรมันไหม สำหรับนุ้ยนะ เขาจะมีช็อกโกแลตที่เป็น เอ่อ dark chocolate แล้วก็เป็นช็อกโกแลตที่แบบว่าเป็นครีเอ่อเป็น milk chocolate ใช่ป่ะ นี่นุ้ยเลือกที่แบบว่าเป็น milk มาแต่ว่า มันจะมีความขมของช็อกโกแลต มากกว่า ที่เยอรมันแต่นุ้ยไม่กล้าลอง dark chocolate เพราะว่านุ้ยไม่ค่อยชอบอืมแต่ไอ้นี่ก็ถือว่า อร่อยจ้ะ อืม มันกินได้ไม่เยอะหรอก กินเยอะๆแล้วสิวขึ้นอันนี้ซื้อมาลองเฉยๆจ้ะ
ก่อนที่จะไปกินข้าวเย็นนะคะนุ้ยก็เดินมาเจอร้านขนมปังร้านหนึ่งจะอยู่ ซึ่งมันหอมมาก ดูเหมือนว่าเขาใกล้จะปิดร้านแล้วเนาะ ฉันก็เลยเดินเข้าไปอ้าลองซื้อมาชิมหน่อยสักชิ้นนะจะอยู่ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงเมืองบรุกเกอร์จ้ะ
มันยังร้อนอยู่เลยนะต้องรอให้มันเย็นๆกว่านี้กัน ชิมจ้ะ Delicious. หรอ กินอย่างมีความสุขก็ไม่ได้ อืม
ตอนแรกฉันเห็นร้านเขา ฉันก็นึกว่าร้านเขาจะปิดแล้วนะจ๊ะยู ฉันก็มายืนกินอยู่หน้าร้านเขาอย่างนี้นะจ๊ะ แหมใครจะไปรู้จ๊ะ ฝรั่งเห็นฉันยืนกินอยู่หน้าร้านกลับมาซื้อของเต็มกันใหญ่เลยจ้ะ สงสัยคิดว่าฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากประเทศไทย มื้อสุดท้ายที่เบลเยียมก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะคะ ก็ยังคงเป็นอาหารอิตาลีอยู่เหมือนเดิมจะอยู่ ก็อย่างว่าเนาะนุ้ยก็ไม่รู้ว่าที่เบลเยียมอาหารประจำชาติของเขาคืออะไร เราก็เลยตัดสินใจว่าเรามากินง่ายๆที่ร้านอาหารอิตาลีเหมือนเดิมจ้า อาหารนั้นไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ที่ฉันสนใจก็คือว่านี่เลยจ้า ฉันเห็นกลุ่มนี้นะจ้า ฉันก็เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอ๊ะ คืออะไร ดูไปดูมา อ๋อ มันคือศาสตร์การแสดงอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็น street theater จะอยู่ ก็จะมีคนคนหนึ่งคอยแสดงศิลปะอย่างนี้แหละ แล้วก็จะมีคนเดินตามนะจ๊ะ ดูคนเดินตามเขาก็จะใส่หูฟังนะเธอนะ ตอนแรกฉันก็นึกว่า เอ๊ะ คุณลุงคนนี้เป็นอะไรป่วยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่จ้ะ มันคือศาสตร์การแสดงอย่างหนึ่งที่นิยมมากในเมืองบรุกเกอร์จ้า เปลี่ยนร้านอีกแล้วจ้า ก็มานั่งชิลร้านนี้นะจ๊ะ <laughs> ตลกมากตรงที่คุณพ่อสามีฉันแหละ คุณอานะจ๊ะ จำไม่ได้ว่าเราเคยมานั่งดื่มร้านนี้แล้วตั้งแต่วันแรกที่มาถึงนะจ๊ะ <laughs> เถียงกันใหญ่เลยจ้ะว่า อ้าว เคยมานั่งแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านนี้ก็ตลกนะอยู่เนาะ คือด้วยความที่ว่านุ้ยก็ไม่แน่ใจนะว่าคนเขาไม่ค่อยดื่มเบียร์กันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าแก้วเบียร์แก้วใหญ่หมดจ้ะ แล้วพนักงานเสิร์ฟเป็นอะไรจ๊ะ เป็นแก้วเล็กสองแก้วจ้ะ แทนที่นางจะเดินมาบอกเนาะว่าขอเปลี่ยนเป็นแก้วเล็กได้ไหมแล้วค่อยๆเสิร์ฟ แต่นางเสิร์ฟมาพร้อมกันเลยจะสองแก้วจะอยู่ <laughs> อุ้ยอาฉันก็เลยกินมันซะสองแก้วพร้อมกันเลยจ้า จบทริปเบลเยียมด้วยการกลับไปรักษาตับบ้านใครบ้านมันนะคะ สรุปนะคะ เบลเยียมค่อนข้างที่จะแพงกว่าที่เยอรมันค่ะ แล้วอากาศที่เบลเยียมเนี่ยนะ ลมค่อนข้างแรงค่ะ เพราะว่านางจะอยู่ติดกับทะเลเนาะ ถ้าใครมาเบลเยียมแล้วก็อย่าลืมติดเสื้อหนาวมานะจ๊ะยูส่วนของกินนั้นนะคะ ของหวานที่เบลเยียมนุ้ยยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะว่าอร่อยมาก แต่อาหารคาวนั้นนะคะ หาอาหารพื้นเมืองแทบไม่เจอจ้า เพราะฉะนั้นก็เลือกกินได้ตามสบายใจเลยนะจ๊ะ เพราะที่นี่มีครัวแบบ international จ้า ใครที่ชอบคลิปนุ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามไปแล้วค่ะ Auf Wiedersehen.